สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทำดอกกุหลาบจากผ้าเช็ดหน้านะคะ เราจะใช้ ผ้าผืนนี้ ในการทำนะคะดอกกุหลาบ ก็จะผ้าให้ตรงๆนะคะ อย่าให้มันยับนะ แล้วก็พับผ้าให้เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ พับผ้าให้เป็นรูปสามเหลี่ยม มุมที่เราเดี๋ยวนะ ลืมบอกเราจะใช้มุม เราจะใช้ด้านในนะคะหงายขึ้นมา ก็จะพับเข้าก็พับให้เป็นรูปสามเหลี่ยมเลยค่ะ พับให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วก็กลับด้าน มุมที่สำคัญที่สุดคือมุมด้านซ้ายมือของเรานะคะ ต้องทำให้มันเท่าๆกัน แต่ว่ามุมขวาเนี่ยไม่เป็นไรก็ได้นะคะ เพราะว่าขนาดของผ้าไม่เท่ากันเนาะ เสร็จแล้วก็ ทำการพับแบบทะแยงมุมนะคะ คือจากมุมนี้มุมขวาพับมา แบบนี้ อย่างนี้แล้วก็มุม แล้วก็ไอ้นี่มันต้องเท่ากันด้วยนะคะ ด้านซ้ายมือเนี่ยผ้าต้องเท่ากัน เสร็จแล้วก็ม้วนความยาวค่ะ ม้วนก็คือม้วนอันเล็กๆพออันเล็กๆเนี่ยต้องม้วนให้มันแน่นๆนิดนึง พอมันใหญ่ปุ๊บก็เริ่มม้วน ฟรีสไตล์นะคะแต่ว่าเอามือมาป้องกันไว้ อย่าให้มันตกขอบหรือว่าอย่าให้มันหล่นนะคะ แล้วก็พับแบบนี้พับมาไปม้วน ม้วนเข้ามาเลยนะคะม้วนใหญ่ๆก็ได้ เพราะว่าถ้าม้วนแน่นดอกมันก็จะไม่สวย มาจนถึงเกือบสุดเนี่ยตรงนี้นะคะก็ จับดอกขึ้นมาก็พันผ้า อย่างนี้นะ พันผ้าอย่างนี้นะคะ พันอย่างนี้นะคะพันให้มันแน่นๆนิดนึง แต่ว่าถ้าแน่นมากมันจะเป็น ถ้าแน่นมากมันจะเป็นเขาเรียกอะไรหรอมันจะ ทำให้ดอกแบนเดี๋ยวนะ ขั้นตอนที่สองเนี่ยมัน ทำน้อยเกินไปนะเพราะว่าใช้ไม่ได้ ต้องพับ เพิ่มขึ้นมานิดนึง ประมาณนี้นะคะแล้วก็ม้วนใหม่ อันเล็กๆเนี่ยก็ม้วนแน่นๆนิดนึงก็ได้เพราะความใหญ่ แล้วก็ม้วนมาได้ตามปกติเลยนะคะ ใช้มือป้องกันไว้ไม่ให้มันตกขอบ เมื่อมาจนเกือบสุดกึ่งกลางของมันนะคะ กึ่งกลางของสามเหลี่ยมมันแล้วก็พันผ้าเลย พันแบบเมื่อกี้นะคะพัน ของชายไม่ออกไปก่อน พันแบบนี้นะคะ พันอย่างนี้เลย ก็พันแน่นๆนิดนึงแต่ว่าระวังดอกแบนด้วย ยังไงมันก็ยังยาวไปอยู่ดีอ่ะ นิดนึง ก็เพิ่งหัดมาเหมือนกันอยากจะมาแชร์นะคะให้ ทุกคนได้ลองทำกันดู อีกทีนึงนะคะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ พันให้แน่นๆมีดอกใหญ่แล้วพันแน่นๆเลยค่ะ เสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งหัดมาเหมือนกัน หัดได้แค่2 อาทิตย์เอง ก็ชายมันเนี่ยก็จับมันขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ก็แบะมันออก แบะมันออก นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวนะ โอเคมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็จับ เนี่ยมันจะมีปลายผ้าอยู่เนี่ยที่เรามัดไว้เนี่ย ก็จับมันแหลกเข้าไป ในตัวใบไม้ที่เราแบะมันออกมาเนี่ยนะคะ มันต้องอยู่ตรงกลางต้องเป็นอย่างนี้ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็จับอย่างนี้ มันก็จะอยู่ในแบบนี้นะคะ จริงๆเขาจะใส่ก้านไม้ด้วยแต่ว่าไม่มีอุปกรณ์ หรือว่าไม่มีตะกร้าเลยนะคะก็เลย มาสอนม้วนเฉยๆเนาะ ก็ลองเอาไปทำกันได้นะคะอันนี้ไปเรียนที่ โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่นะคะเป็นโครงการพ่อของชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ก็ทำขายให้กับโรงเรียนโรงเรียนก็ นำมามอบให้กับ ผู้มีเมตตาจิต มาเลี้ยงอาหารให้กับพวกเราในโรงเรียนนะคะ ก็ ลองนำไปใช้ลองนำไปทำกันดูได้นะคะ หรือว่าจะตกแต่งยังไงก็ตามใจชอบเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.